สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมจะมาฟันธง เลขเด่นสามตัวบนนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปเลขสูตรจับคู่ลงคลิปให้ท่านสมาชิก ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น ชุดฟันธง สามตัว สองตัวบน จับคู่เด่น สูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สามตัว สองตัวบน ชุดฟันธง นำเลขสูตรตัดเพื่อหาเลขชุดเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสรุปเลขสูตรนะครับ เลขสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเลยครับ ที่ผมได้ลงคลิปเลขปักหลักให้กับท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางแล้วครับ เลขหลักร้อยครับ เป็นเลขสูตรปักหลักร้อยนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิก ได้ดูในงวดวันที่ สิบหก นะครับ เลขเด่น สิบ สูตรชนนะครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ สองห้าหกเก้า ครับ สองห้าหกเก้า นะครับ ประจำหลักร้อยครับ นี่สี่ตัวครับ สองห้าหกเก้า ครับ เลขเด่นหลักร้อย หลักสิบครับ หลักสิบที่ผมได้ลงสูตร ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดู ใน สิบ สูตรนะครับ ชน สิบ สูตร สรุปชน สิบ สูตรนะครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ สาม กับ เจ็ด นะครับ สาม กับ เจ็ด เป็นเลขเด่นหลักสิบครับ เป็นเลขเด่นปักหลักสิบนะครับ สาม กับ เจ็ด ครับ ส่วนด้านหลักหน่วยครับ ด้านหลักหน่วยนะครับ ผมก็ได้นำเลข ที่ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูครับ เป็นเลขเด่นหลักหน่วยปักหลักหน่วยครับ สิบ สูตรนะครับ ชน สิบ สูตร ได้เลขเด่นอยู่ที่ สามตัวครับ สี่เจ็ดศูนย์ ครับ สี่เจ็ดศูนย์ เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยเป็นเลขเด่นนะครับ หลักหน่วย สี่เจ็ดศูนย์ ครับ ทั้งหมด สาม หลักครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ผมก็จะจับคู่ ใน สาม หลักนะครับ นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เป็นชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวตรงครับ สองวางหลักร้อย มาจับคู่หลักสิบ สองตัวครับสามกับเจ็ดครับและจับคู่กับหลักหน่วย สามตัวครับสี่เจ็ดศูนย์ครับจะได้สองครับดูสองหลักร้อยชุดแรกครับสองหลักร้อยจะได้สอง สาม สี่ครับสอง สาม สี่ครับสอง สาม เจ็ด สอง สาม สาม สอง สาม ศูนย์ครับ แล้วก็สอง เจ็ดนะครับสอง เจ็ดหลักสิบคือเจ็ดครับสอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ครับ นี่คือหลักร้อยจับคู่หลักสิบสองตัวจับคู่หลักหน่วยสามตัวครับ ต่อไปหลักร้อยที่ เป็นเลขห้าครับหลักห้าเลขห้าเป็นตำแหน่งหลักร้อยนะครับ จับคู่กับหลักสิบและหลักหน่วยจะได้ดังนี้ครับจะได้ห้า สาม สี่ครับ ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับทั้ง อ่าทั้งนี้ในด้านหลักร้อยคือเลขห้านะครับจับคู่หลักสิบหลักหน่วยครับ ต่อไปหลักร้อยตัวต่อไปคือเลขหกครับจับคู่กับหลักสิบหลักหน่วยครับ จะได้หก สาม สี่นะครับหก สาม สี่ หก สาม เจ็ด หก สาม ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์นะครับนี่คือหกวางหลักร้อยครับต่อไปเลขวางหลักร้อยตัวสุดท้ายครับคือเลขเก้าครับจับคู่หลักสิบสองตัวจับคู่หลักหน่วยสามตัวนะครับ จะได้เก้า สาม สี่ครับเก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับ ยี่สิบสี่ชุดนะครับยี่สิบสี่ชุดเป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดนะครับต่อไปผมก็จะ ตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูเลยครับผมได้ คัดลอกตัวเลขนะครับคัดลอกตัวเลขใน ยี่สิบสี่ชุดชุดสามตัวนะครับตั้งแต่สอง สาม สี่ สอง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์จนถึงนะครับเก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ในเก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดนะครับในกลุ่มนี้ยี่สิบสี่ชุด ผมก็จะตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูครับ ส่วนเลขสูตรที่จะต้องนำมาตัดครับนำมาตัดผมก็ นำเลขนะครับนำเลขที่ได้จาก ใบเรียงเบอร์ครับของแต่ละอาจารย์ที่ โดดเด่นนะครับในสูตรแรกนะครับ ในสูตรแรกผมจะตัดในกลุ่มนี้ครับจะตัดอยู่ในกลุ่มนี้ครับ เลขอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเลขอยู่ในกลุ่มนี้ อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่งครับ ถ้ามีห้ามีหกมีสามมีเก้ามีหนึ่งอยู่ด้วยกันผมจะตัดออกนะครับ มาดูแถวแรกครับสอง เลขสองไม่มีในกลุ่มครับแล้วก็ ห้าครับ ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สาม สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ไม่มีไม่มีเจ็ดเลยครับแถวต่อไปครับ เลขหกครับหก สาม สี่ หก สาม เจ็ด หก สาม ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แล้วก็เก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ไม่มีนะครับ ไม่มีอยู่ในกลุ่มนี้นะครับทั้งหมดทั้งสามตัวครับถ้ามีทั้งสามตัวผมก็จะตัดออกครับแต่ในงวดนี้ไม่มีครับส่วนเลขต่อไปครับเลขต่อไปที่เลขเหลือจากรางวัลเลขท้ายสามตัวล่างครับมีเลขหนึ่งที่ที่มีเลขอยู่ในกลุ่มนี้ครับ เลขหนึ่งเลขสามนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดผมจะตัดออกนะครับ สาม เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดทั้งสามตัวผมจะตัดออกนะครับ ผมจะตัดออกนะครับตัวแรกครับแถวแรกก็คือ สองหลักร้อยนะครับอยู่ในด้านนี้ไม่มีเลขสองครับก็ไม่ต้องตัดครับ ต่อไปครับเลขห้าหลักร้อยครับห้าหลักร้อยมีห้าอยู่นะครับห้าอยู่ในกลุ่มนะครับอ่า มาดูครับห้า สาม สี่ครับห้า สาม สี่เลขสี่ไม่มีครับ แล้วก็ห้า ห้า เจ็ดครับห้า ห้า เจ็ดอยู่ในกลุ่มนี้ตัดออกนะครับห้า ห้า เจ็ดนะครับ อ่าไม่ใช่ประธานโทษครับห้า สาม เจ็ดครับห้า สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ดมีครบนะครับก็ตัดออกครับห้า สาม เจ็ดครับ ตัดออกนะครับแล้วก็ห้า สาม ศูนย์ครับ ห้า สาม ศูนย์มีครบเนี่ยก็ตัดออกไปครับห้า สาม ศูนย์ครับ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ไม่มีครับห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์มีครบในกลุ่มนี้ตัดออกไปครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ตัดออกไปเลยครับตัวต่อไปครับคือเลขหกครับเลขหกอยู่ในกลุ่มนี้ไม่มีเลขหกนะครับก็ไม่ต้องตัดครับตัวต่อไปคือเลขเก้าครับ เลขเก้ามีนะครับในกลุ่มนี้มีครับเก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ดมีนะครับก็ตัดออกไปครับไม่เด่นครับเก้า สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ครับเก้า สาม ศูนย์ไม่เด่นครับตัดออกไปครับ เก้า สาม ศูนย์ไม่เด่นครับเก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ไม่มีสี่ครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ดในกลุ่มนี้ตัดออกไปครับเก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ตัดออกไปครับตัดออกไปแล้วนะครับ นี่คือสูตรจาก รางวัลที่หนึ่งครับ ตัดออกไปนะครับมาดูสูตรต่อไปครับจากใบเรียงเบอร์นี่ครับใบเรียงเบอร์สีเขียวนี่ครับ ดวงเพชรเศรษฐีครับให้เลขเด่นศูนย์ ห้าเก้าสี่หกนะครับ ศูนย์ห้าเก้าสี่หกครับศูนย์ห้าเก้าสี่หกไม่มีในกลุ่มนี้ผมจะตัดออกนะครับ ผมจะตัดออก ศูนย์ห้าเก้าสี่หกมีสี่ติดนะครับสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดไม่มีตัดออกไปครับสองสามเจ็ด สองสามศูนย์มีศูนย์ติดอยู่นะครับสองเจ็ดสี่มีสี่สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดไม่มีครับตัดออกไปครับสองเจ็ดศูนย์มีศูนย์ติดนะครับไม่ต้องตัดครับ ตัวต่อไปครับห้ามีครับ ตัวต่อไปหกมีเก้ามีครับ มีทั้งทั้งทุกหลักครับทุกตัวนะครับไม่ต้องตัดครับสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรต่อไป ก็มาจากเล่มเดียวกันนะครับ เล่มเดียวกันนี้นะครับจากจากเพชรครับ จากเพชรให้เลขเด่นสองเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับสองเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าจะต้องเป็นเลขติดนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตัวเลยนะครับสองดูหลักร้อยเป็นหลักครับสองมีครับห้ามีครับเลขหก หกไม่มีมาดูหกครับหกสามสี่สามสี่มีหกสามเจ็ด ในนี้มีหกสามเจ็ดไม่มีครับหกสามศูนย์มีศูนย์ครับหก หกเจ็ดสี่มีสี่ครับหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดไม่มีครับ ไม่มีหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดศูนย์มีศูนย์ติดนะครับแล้วก็เก้ามีเก้ามีครับไม่ต้องตัดนะครับสูตรนี้ครับสูตรต่อไปครับเล่มเดียวกันนะครับฉบับเดียวกันเลยนะครับ ฉบับเดียวกันนะครับของดูดีๆก็มีโชคครับ ให้เลขเด่นอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกครับ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกนะครับในกลุ่มนี้จะตัดออกนะครับ สองสามสี่มีสี่ติดครับสองสามศูนย์ไม่มีครับไม่มีสองมีสามมีศูนย์ในในกลุ่มนี้ไม่มีครับตัดไว้ครับหนึ่งเจ็ดสี่มีเจ็ดตีครับเจ็ด สองเจ็ดศูนย์มีเจ็ดตีนะครับห้ามีครับ เลขหกเลขหกมีครับเลขเก้า เก้าสามสี่ มีครับเก้าสามสี่ เก้าเจ็ดสี่มีเจ็ดนะครับ มีเจ็ดมีครบนะครับมีครบ เมื่อมีครบไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัดก็ข้ามสูตรต่อไปครับ สูตรต่อไปนะครับเลขประจำเด่นหลักประจำหลักร้อยครับ เลขหลักร้อยจากป๋องทัวร์ครับให้เลขเด่นอยู่ที่ศูนย์สองสี่ห้าครับ ศูนย์สองสี่ห้าครับเลขเด่นหลักร้อยศูนย์สองสี่ห้า ศูนย์สองสี่ห้าครับศูนย์สองสี่ห้าจะต้องติดมาตัวหนึ่งนะครับ เลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งนะครับศูนย์สองสี่ห้าครับ มีสองติดนะครับแถวแรกครับไม่ต้องตัดครับแถวต่อมามีห้าติดครับไม่ตัดครับแถวต่อมามีหก หกสามสี่มีสี่ติดครับหกสามศูนย์มีศูนย์ติดเลยครับหกเจ็ดสี่มีสี่ติดนะครับหกเจ็ดศูนย์มีศูนย์ติดนะครับมีศูนย์ติดแถวต่อมาเก้าสามสี่ เก้าสามสี่มีสี่ติดนะครับเก้าเจ็ดสี่มีสี่ติดครับไม่ต้องตัดครับ ไม่ต้องตัดสูตรต่อไปเลยนะครับมาดูเล่มต่อไปครับ เทียบเคียงทีละเล่มทีละเล่มนะครับสมาชิกจะได้ หาข้อมูลดีๆเด่นๆนะครับมาเทียบเคียงทีละสูตรทีละของอาจารย์นะครับผมก็จะนำสูตรที่ได้คำนวณ มาตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับเพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ สูตรต่อไปนะครับจาก ราชันดำครับราชันดำ ให้เลขเด่นอยู่ที่ศูนย์ สองแปดเก้าหกครับศูนย์สองแปดเก้าหกนะครับ ศูนย์สองแปดเก้าหกไม่มีในกลุ่มนี้ตัดออกครับสองมีครับห้าสามสี่ ห้าสามสี่ไม่มีครับตัดออกไปครับห้าสามสี่ไม่มีก็ตัดออกไปครับ ห้าสามสี่ครับ ห้าเจ็ดสี่ครับ ห้าเจ็ดสี่ อยู่ในนี้ไม่มีห้าเจ็ดสี่นะครับห้าเจ็ดสี่ไม่มีก็ตัดออกไปครับ ห้าเจ็ดสี่ไม่มีตัดออกไปครับต่อมาครับเลขหก หกหลักร้อยมีหกครับต่อไปเก้าหลักร้อยมีเก้าครับไม่ต้องตัดครับ มีหกมีเก้าติดไม่ต้องตัดนะครับนี่มาจากคัมภีร์เรียงเบอร์ครับคัมภีร์เรียงเบอร์ในงวดวันที่ ตรวจผลสลากงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับที่ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งมาเป็นแนวทางการคิดสูตรนะครับในสูตรนี้ครับสูตรต่อไปเลยนะครับสูตรต่อไปจาก ทวีทรัพย์นำโชคครับให้เลขเด่นตารางครับ มีเลขติดนะครับผมนำมาเป็นเลขติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าครับเจ็ดห้าสี่หนึ่งเก้า เจ็ดห้าสี่หนึ่งเก้าจะต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งครับเจ็ดห้าสี่หนึ่งเก้าครับ มีเจ็ดอ่าเจ็ดห้าสี่หนึ่งเก้า หกสามศูนย์ไม่มีนะครับตัดออกไปครับหกสามศูนย์ หกเจ็ดสี่มีครับหกเจ็ดศูนย์มีครับ และเก้ามีนะครับมีเก้าทั้งหมดไม่ต้องตัดนะครับ ไม่ต้องตัดครับสูตรต่อไปเลยนะครับสูตรต่อไป จากเล่มต่อไปนะครับ เล่มต่อไป จากท่านนี้นะครับจากท่านนี้ครับ เล่มต่อไปครับ อนันตโชคนะครับ อนันตโชคให้เลขเด่นอยู่ที่สี่เก้าแปดหกครับ มีสี่มีเก้ามีแปดมีหกครับจับมาชนกันสี่เก้าแปดหกแถวแรก อ่าสองสามสี่มีครับ สองเจ็ดสี่มีครับสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ไม่มีครับตัดออกไปครับสองเจ็ดศูนย์ไม่มีตัดออกไปครับ แถวต่อมาครับในเลขห้าหมดแล้วครับต่อมาคือเลขหก เลขหกเลขเก้ามีเลขหกและเลขเก้าติดอยู่นะครับเลขหกกับเลขเก้า เก้ากับหกติดนะครับมีมีคู่นี้มีมีหกครับหลักร้อยมีหกหลักร้อยมีเก้าก็ไม่ต้องตัดเลยครับ ไม่ต้องตัดดูท่านต่อไปครับ ดูท่านต่อไป จากเสือตกถังนะครับเสือตกถังพลังเงินดีครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เสือตกถังให้เลขเด่นอยู่ที่ หกห้า หก ห้า เจ็ดแปดครับหกห้าเจ็ดแปดนะครับหกห้าเจ็ดแปด อยู่ในกลุ่มนี้ไม่มีตัดออกไหมครับสองสามสี่ไม่มีในกลุ่มตัดออกครับ สองสามสี่ไม่มีตัดออกครับสองเจ็ดสี่มีเจ็ดนะครับมีเจ็ดไม่ต้องตัดครับสองเจ็ดสี่ แล้วก็ต่อมาก็หกสามมีหกติดนะครับ มีหกติดหกเจ็ดหกสามสี่หกเจ็ดสี่มีติดนะครับไม่ต้องตัดหกเจ็ดศูนย์มีติดครับ ต่อมาตัวต่อไปครับเก้าสามสี่ในนี้ไม่มีเก้าสามสี่ตัดออกไปครับ เก้าสามสี่ไม่มีเก้าเจ็ดสี่มีครับไม่ต้องตัดครับ ไม่ต้องตัดนะครับสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปเลยนะครับ จากติ๊กฮีโร่ครับ ติ๊กฮีโร่งวดวันที่สิบหกสิงหาครับ สองสามห้าแปดเจ็ดครับสองสามห้าแปดเจ็ดนะครับ ไม่มีสองมีสามมีห้ามีแปดมีเจ็ดมีสองติดนะครับ แถวต่อมา หกสามสี่มีสามติดนะครับ หกเจ็ดสี่มีเจ็ดติดนะครับหกเจ็ดศูนย์มีเจ็ดติดนะครับตัวต่อมาก็ เก้าเจ็ดสี่มีเจ็ดติดนะครับไม่ต้องตัดครับ ไม่ต้องตัดครับมาดูสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรเล่มต่อไปครับจากใบเรียงเบอร์เล่มต่อไปนะครับ เล่มต่อไป อาจารย์พิชิตชัยนะครับ ของอาจารย์พิชิตชัยให้เลขเด่น งวดวันที่สิบหกนะครับห้าเจ็ดสองสี่หกครับห้าเจ็ดสองสี่หก ห้าเจ็ดสองสี่หกนะครับห้าเจ็ดสองสี่หก มีครบอยู่นะครับมีครบอยู่ห้าเจ็ดสองสี่หกครับสูตรต่อมาครับจากฮวงจุ้ยครับจากฮวงจุ้ยให้เลขเด่นสี่แปดสามห้าเจ็ดครับสี่แปดสามห้าเจ็ดนะครับ สี่แปดสามห้าเจ็ดมีสี่ครับสี่ครับสี่ มีเจ็ดติดนะครับมีสี่ติดนะครับไม่ต้องตัดครับ เมื่อมีติดไม่ต้องตัดนะครับมาดูสูตรของท่าน ต่อไปเลยนะครับสูตรท่านต่อไปครับจาก มาสีหมอกครับมาสีหมอกนะครับ มาสีหมอกให้เลขเด่นนะครับให้เลขเด่นหนึ่งสามแปดสองหกครับหนึ่งสามแปดสองหกครับ หนึ่งสามแปดสองหกนะครับ หนึ่งสามแปดสองหกก็จะมี สองเจ็ดสี่มีครับมีสองติดนะครับ มีสองติดนะครับแล้วก็ ตัวต่อมาหกสามสี่มีหกติดนะครับ หกเจ็ดสี่มีหกติดหกเจ็ดศูนย์มีหกติดเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ในกลุ่มนี้ไม่มีเก้าเจ็ดสี่ครับตัดออกไปครับไม่มีเก้าเจ็ดสี่ก็ตัดออกครับ เก้าเจ็ดสี่ไม่มีครับตัดออกนะครับ ตัดออกมาดูสูตรต่อไปครับเล่มเดียวกันเลยครับ จากมาสีหมอกเล่มเดียวกันของ อดูดีๆก็มีโชคนะครับดูดีๆก็มีโชคครับ ของท่านดูดีๆก็มีโชคนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาให้เลขเด่น ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดครับศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดครับศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดนะครับ ไม่มีในกลุ่มนี้ตัดออกนะครับ ตัวแรกก็คือสองเจ็ดสี่มีสี่ติดอยู่นะครับ มีสี่ติดอยู่ไม่ต้องตัดครับตัวต่อมาครับ สาม หก หก สาม สี่มีสี่ติดนะครับ ตัวต่อมาหก หกเจ็ดสี่มีสี่ติดนะครับมีสี่ติดไม่ต้องตัดครับตัวต่อมาครับหกเจ็ดศูนย์มีศูนย์ติดไม่ต้องตัดครับ มีศูนย์ติดนะมีเหลืออยู่สี่ชุดนะครับสองเจ็ดสี่ สองหกสามสี่ หกเจ็ดสี่และหกเจ็ดศูนย์นะครับเหลืออยู่สี่ชุดครับมาดูเล่มต่อไปเลยนะครับเล่มต่อไปนะครับ เล่มต่อไปจากท่านนี้นะครับเล่มต่อไปครับ เล่มต่อไปครับจาก โหนยิงพลอยแก้วครับให้เลขเด่น สามสองเจ็ดแปดครับสามสองเจ็ดแปดนะครับต้องติดมาตัวหนึ่งครับ สามสองเจ็ดแปดมีติดนะครับสามสองเจ็ดแปดมีติดอยู่นะครับ มีติดก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับมีติดถือว่าเป็นเลขเด่น ก็จะมีเลขเด่นนะครับถือว่าเลขติด ถ้ามีติดอย่างนี้เป็นเลขเด่นครับไม่ตัดนะครับไม่ตัดนะครับ ทั้งหมดทุกสูตรแล้วนะครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ มีทุกสูตรแต่ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ ระหว่าง สองเจ็ดสี่ หกสามสี่ หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดศูนย์นะครับหกทั้งหมดสี่ชุดนะครับชุดไหนจะเด่นที่สุดก็มาดูสูตรตัดกันต่ออีกนะครับสองเจ็ดสี่ครับสองเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็หก สามสี่ครับหกสามสี่ แล้วก็หกเจ็ดสี่ครับหกเจ็ดสี่ แล้วก็หก เจ็ดศูนย์ครับ หกเจ็ดศูนย์นะครับหกเจ็ดศูนย์ มาดูสูตรตัวเทียบสูตรต่อไปนะครับเทียบสูตรต่อไป ก็จะได้ตัดนะครับเทียบสูตรต่อไปสูตรไหนไม่เด่นก็จะตัดนะครับ สูตรต่อไปนะครับเป็นสูตรด้านหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับและเลขหลักสิบหลักหน่วย ผมจะมีสูตรย่อยอยู่นะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ผมจะมีสูตรย่อยอยู่หลักสิบ หลักสิบนะครับในสูตรปักหลักสิบ ปักหลักสิบนะครับ ด้านในสูตรปักหลักสิบครับ เป็นสูตรชุดที่สองครับปักหลักสิบชุดที่สองสรุปเลขเด่น ชนสี่สูตรหนึ่งกับหกครับสรุปเลขสองสูตรชุดแรกสามเจ็ด ชุดต่อมาหนึ่งหกนะครับชุดต่อมาหนึ่งหก ผมเน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับ ชุดต่อมาหนึ่งหก ก็ อยู่ในกลุ่มนี้ มีสามมีเจ็ดมีสี่ครับ แต่เน้นน้ำหนักเน้นไปที่ ที่เลขเจ็ดนะครับในกลุ่มนี้ครับน้ำหนักเน้นไปที่เลขเจ็ดครับ เน้นที่เลขเจ็ด ถ้า เลขเจ็ดมา เลขเจ็ดมานะครับตัวนี้ก็จะตัดออกนะครับถ้าเลขเจ็ด ถ้าเลขเจ็ดมาอยู่ในตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็จะตัดออกครับ ตัวนี้ก็จะตัดออกก็คือ หลักสิบนะครับหกสามสี่นี่น่าจะตัดครับถ้าเลขเจ็ดไม่ถ้าเลขเจ็ดมาตำแหน่งหลักสิบก็จะตัดออกตัวหนึ่งครับก็คือ หกสามสี่นี่ตัดนะครับหกสามสี่ไม่เด่นครับ ก็จะเหลืออยู่สามชุดนะครับเหลืออยู่สามชุดสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ จะเป็นตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ครับ มาดูด้านหลัก หน่วยกันนะครับ ด้านหลักหน่วยที่ผมสรุปเลขสูตรไว้ ชนสิบสูตรมีอยู่ สามตัวครับเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์นะครับสามตัวครับไปชนในสูตรที่สองครับ นำไปชนเทียบชนสูตรที่สองครับ สูตรที่สอง หลักหน่วยบนครับชนสองสูตรมีเลขเด่นอยู่ที่หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า ก็จะเหลือนะครับ สูตรที่สองครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้านะครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าจะเหลือเลขอยู่ที่สอง เจ็ด สี่มีสี่นะครับสอง หก สี่ สี่หลักหน่วยครับสอง เจ็ด ศูนย์ไม่มีศูนย์นะครับสอง หก เจ็ด ศูนย์ไม่มีศูนย์ครับก็ตัดออกครับจะเหลืออยู่สองชุดนะครับเหลืออยู่สองชุดสอง เจ็ด สี่และหก เจ็ด สี่นะครับสอง เจ็ด สี่และหก เจ็ด สี่เท่านั้นนะครับทีนี้ก็มาลุยอยู่สองชุด นี่คือเลขเด่นนะครับผมเน้นไปนะครับสรุปในสูตรนี้ผมเน้นที่เลขสี่หลักหน่วยนะครับก็จะตรงตามสูตร ตัวเลขที่ตัดนะครับตัวเลขที่ตัดตัดเทียบนะครับนี่ผม ในสูตรนี้ผมยังไม่ให้ท่านสมาชิกได้ดูดูก่อนแล้วครับผมเน้นหลักดิสี่เดียนตัวเดียวครับผมก็นำมาสูตรมาตัดจับคู่ชุด สามตัวนะครับจะเหลืออยู่สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ครับสอง เจ็ด สี่และหก เจ็ด สี่ ระหว่างสอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นที่สุดครับ ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นที่สุดก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะครับรอลุ้นกันอีกรอดูกันอีก นะหก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ ระหว่างสอง เจ็ด สี่กับหก เจ็ด สี่น้ำหนักนะครับ ความน่าจะเป็นครับเลขสองนี่มา ในตำแหน่งหลักร้อยนี่สองงวดต่อกันครับเพิ่งมาเปลี่ยนงวดล่าสุดนะคือออกสามนะครับออกสอง สองมาตลอดครับแล้วก็มาเปลี่ยนแต่ความน่าจะเป็นครับ ความน่าจะเป็น ระหว่างสองชุดนะครับสอง เจ็ด สี่และหก เจ็ด สี่ผมเน้นน้ำหนักมาอยู่ที่ ตัวล่างมากกว่าครับฝั่งล่างมากกว่าตัวเด่นมากกว่านะครับสรุปเลยนะครับสรุปให้ท่านสมาชิกได้ดูเลยนะครับในชุดเลขท้ายสามตัว บนนะครับเลขท้ายสามตัวบนในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสรุปเลข ชุดเด่นนะครับเป็นชุดเด่นนะครับจากชุดสามตัวบนทั้งหมด ทั้งหมดนะครับสามตัวบนทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชุดครับยี่สิบสี่ ชุดจับชุด จับคู่สิบ ร้อยสิบหน่วยนะครับมียี่สิบสี่ชุดนะครับจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่ สองชุดนะครับสอง เจ็ด สี่และหก เจ็ด สี่นะครับสอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่เหลือชุดเด่นนะครับ สอง เจ็ด สี่ครับ สอง เจ็ด สี่ เดี๋ยวสองชุดครับ เด่นอยู่สองชุดก็คือสองเจ็ดสี่ และหกเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ก็มาสรุปชุดฟันธงกันเลยครับ สรุปชุดฟันธงความน่าจะเป็นนะครับในเลขตำแหน่งเลขท้ายสามตัวและสองตัวรางวัลที่หนึ่งความน่าจะเป็นก็มาดูฟันธงกันนะครับ ก็มาสรุปชุดฟันธงกันเลยนะครับชุดฟันธงเลขท้ายสามตัวบนงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจากจากการสรุป เลขเด่นจับคู่นะครับเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดสามตัวได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดแล้วก็นำเลขสูตรตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูเหลือเด่นอยู่สองชุดก็ครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่นะครับนี่คือ ชุดฟันธงนะครับผมก็จะฟันธงครับ ฟันธงเด่นสามตัวบนนะครับเด่นสามตัวบนมีสองชุดครับสองชุดก็คือสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่ เน้นชุดเดียวครับคือชุดฟันธงครับเน้นชุดเดียวน้ำหนักนะครับสองเจ็ดสี่และหกเจ็ดสี่น้ำหนักมาอยู่ที่หกเจ็ดสี่มากกว่าสองเจ็ดสี่นะครับความน่าจะเป็นครับ เน้นไปที่หกเจ็ดสี่ครับหกเจ็ดสี่เลขท้าย สามตัวรางวัลที่หนึ่งครับคือสามตัวบนตรงๆชุดเดียวครับและชุดสองตัวครับสองตัวบนเน้นชุดเดียวก็คือเจ็ดสี่ครับเจ็ดสี่ชุดเดียวนะครับเพราะการสรุปสูตรตัด ก็จะเหลือเลขอยู่ที่ตรงกันสามตัวคือเจ็ดสี่ชุดเดียวนะครับนี่คือข้อมูล ที่ลงคลิปเลขชุดฟันธงให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวย ที่ผม ลงคลิปสูตร คำนวณสูตรให้ท่านสมาชิกได้ดูแล้วก็มาชุดฟันธงจับคู่เลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยชุดสามตัวแล้วก็นำสูตรตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ สรุปเลขเด่นในชุดฟันธง ถ้าชอบก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปให้กับท่านสมาชิก ได้ติดตามรับชมที่กำลังหาข้อมูลจะได้ไม่พลาดโอกาสในการหาข้อมูลดีๆสูตรไปดีๆ แล้วหวยเดินเข้าบางท่านก็อาจจะนึกเสียดายครับถ้าบาง บางงวดไม่เข้าหรือว่ามีโอกาสตุดมีทั้ง เดินตรงตามสูตรนะครับทั้งไม่ตรงตามสูตรครับแต่โอกาสที่ตรงตามสูตรนั้น ก็มีมากครับทั้งไม่ตรงตามสูตรก็มีมากอาจจะผิดพลาดได้ก็บ้างบ้างก็มีครับนี่คือการข้อมูลแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยนะครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งและสองตัวรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม สองพั ร้อยหกสิบสาม เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ